นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประชุมหารือกับฝ่ายจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพ รายการไดกิ้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2020-2021 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก โดยมีสโมสรวอลเลย์บอลชายหญิง 16 ทีมเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้จัดทำแผนการแข่งขันและมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 เสนอต่อศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสปค. ซึ่งได้รับการอนุมัติให้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก โดยมาตรการป้องกันไวรัสสำหรับการแข่งขันกำหนดให้ทุกทีมต้องมีการกักตัวเองหรือ self quarantine ระหว่างที่อยู่ในช่วงของการแข่งขัน และจะต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอชนะ นอกจากนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแข่งขันจะต้องตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดก่อนการแข่งขันอีกด้วย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ โดยได้มีการเพิ่มแมตช์แข่งขันกลางสัปดาห์อีก 4 สัปดาห์ คือในวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ วันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์ วันพุธที่ 10 มีนาคม และวันพุธที่ 17 มีนาคม รอบสุดท้ายจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 2 เมษายน และสิ้นสุดในวันที่ 11 เมษายน โดยจะแข่งขันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติจนเสร็จสิ้นการแข่งขัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ประเภททีมชายเวลา 9 นาฬิกาเกษตรศาสตร์ VC พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ประเภททีม 12 นาฬิกาสมุทรปราการ VC พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ประเภททีมชาย 15 นาฬิกาไดมอนด์ฟุต VC พบปรินซ์ VC ประเภททีมหญิง 18 นาฬิกาไดมอนด์ฟุต VC พบสุพรีมชลบุรี อีเซก สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง TVA CHANNEL ทุกคู่
ก็สำหรับหลักๆนะครับในการประชุมสโมสร ของรายการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพไดกิ้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในปีนี้นะครับ สรุปหลักๆเป็นเรื่องของมาตรการนะครับที่เราได้รับมาจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็สบคนะครับที่อนุญาตให้พวกเรานั้นจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้ มาตรการต่างๆที่เราได้รับมานะครับเราก็มานำเสนอให้กับสโมสร ฝ่ายจัดการแข่งขัน และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับ ต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การลงทะเบียนหมอชนะ แล้วก็การมีเขาเรียกว่าการ self quarantine นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายต้องทำโดยตามมาตรการอย่างเคร่งครัดทั้งสิ้นเลยนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับที่เราเลื่อนขึ้นมาในการแข่งขันในเลกที่2เนี่ยครับในการแข่งขันช่วงที่2เนี่ยครับเราจะมีการแข่งขันในวันพุธด้วย สรุปวันแข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธ แล้วก็ปัญหาของ บางตารางบางสัปดาห์นะครับที่มีการแข่งขันซ้อนกัน เราก็จะมีการสลับ โปรแกรมการแข่งขัน เพื่อจะให้ว่าทุกสโมสรนั้นได้มีการแข่งขันในวันพุธเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับ โดยรวมๆแล้วในการประชุมในครั้งนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ สำหรับ การแข่งขันในคราวนี้นะครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานั้น กำหนดให้เป็นการแข่งขันในระบบปิดนะครับก็คือไม่สามารถอนุญาตให้ผู้ชมเข้ามา ชมการแข่งขันได้แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในสนามนะครับต้องมีการตรวจ หาเชื้อโควิด -19 นะครับ สำหรับผู้สื่อข่าวใดๆก็ตามนะครับที่จะเข้ามาร่วมชมหรือมาร่วมทำข่าวนะครับ ในช่วงนี้อาจจะต้องมีการแจกข่าวจากทางของสมาคมครับเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของความคืบหน้าเนี่ยเราจะปรึกษากับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต่อไปครับ